สบายดีจ้าปะลุงบ่สู้ๆทุกคนเด้อจ้า
แม่สิย้ายโต๊ะอยู่หันนะมานี่ เอาเตียงออก
อืม
เข้าใจ
อืม
เอาออก
อืม
ผ่านกับสิเบิดแล้วนี่
อืม
ฝนตกดุโว้ย
อืม
โต๊ะสิเปื่อยแล้ว
ดวงนี่ฮะ แม่สิเอาเตียงไปไว้ใช้
ล่างล่าง ออกมาก่อน
มากันยุง
ยาอุดยุง เอา เออกระเป๋าไว้ในคือแถว เสือกาไว้ในส่วน หลอดไฟมันตายหรือยัง
จัก
ตายแล้วเนาะ
อะไรเก็บไปยัง
มีเข่าบ่นี่
เพื่อนขนาด
หกเหือแล้วเกินก็แพงยังบัด
อืม
ในยังนี่ ในหัวหารโอ้ย
ในหัวอาหาร
ทิ่มแล้วบ่ลุง
กระเป๋า โอ้ยจุดไหน
เฮ้ ลูกบพัดเอาใส่หันใส่นี่ก็ได้ได้นี่กระเป๋านี่
เวลา อืม
เอาไปพัดเด้อลุงเด้อ ได้พอ
ปากกาพัด
กระโถนนี่ยังใส่ได้อยู่บ่ฮะ
บลู
โอ้ยได้อยู่
ขนมอันนี้บ่ได้ใช้เลยแม่ ทิ่มก็ชอบก็ใช้
หืม
ว่าขนม
ปั๊บเข้าบ่ได้ อ้าวยกไปอันเดียวแหละอยู่ดีๆก็ได้
อืม
อ่านให้กระบอก
อืมหาไอ้คิงก็ยกตู้ ตู้เพลงมาไว้ อยู่ในเฮือน
เอารถเอาไปลิ้นมัน
ต่ออยู่นี่ก็
ไปลิ้นนะ ไปลิ้น
ความสะอาด
นี่เอาใส่แล้วก็
เหลือแต่อันนี้พี่น้องขยับบ่ได้ บ่มีแฮง ขยับบ่ได้หนักแฮง แต่ขยับเตียงมาพี่ เห็นหมองนั่งกินข้าว จะสิง่ายจะสิเป็นไปได้ดอกคนครัวนี่ก็ได้ อยากเอาอันนี้ออกเลยอยากเอาโต๊ะมาพี่มันหัว นี่นะหันนะ โต๊ะสีดอกบ่ได้ เทิงพี่ยังวันบ่หัว โอ้ยได้จังสิเลื่อนอันนี้ได้นี่พี่น้องเอ้ยเมื่อยแล้วเดี๋ยวนี้ แกงเฮ็ดก่อนพี่น้องมันเมื่อยแล้ว แกงเห็ดเพาะ เมื่อยเคลื่อนย้ายเลย ถ้ากระหน้ามาก่อนให้กระหน้าเลื่อน ไว้แล้วเจ็บแอว ถุงอีหยังวะหกแท้ๆ โอ้ย โอ้ยยังวะ อ้าว เปียกแล้ว อืม สำลีเปียกแล้ว ตกน้ำแล้ว อืม หุงข้าวเอา หุงเอาพอกินเด้อ ต้องหุงหลายเด้อลูกเด้อ เขาเจ้าเล่นในถังให้ลูก พาเชียวออกมาไว้งุมกับเขา เอาโต๊ะอันนี้ออกได้เอาอันปูนนี่ออกได้เอาเลื่อนโต๊ะมาพี่ เดี๋ยวแต่สิเลื่อนได้ยังวะ นักแท้ๆ เลื่อนแล้วก็แตกหมุนพอดี เรื่องนั้นนี่ว่ายังว่าใส่หมองนังกินเขา แล้วก็ว่างฟองเต็มหกจะเป็นยัง แกงเห็ดเพาะก่อน เห็ดเพาะก็แกงแล้วเลยพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ คุณ เอฟ ซี ทุกคนเข้ามารับชมจ้า